น้องมาเริ่มมาซุ่มกัน เลือดแปง อืม อืม นัว ขาข้าวก่อนเพราะว่าเขากิน เลือดเนาะมื้อนี้เนาะ สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับโอมิแล้วกับปะไปเลาะมาวันนี้มากินเลือดแปลงพี่น้องนี่เลือดแปลงหมูนี่เองอาหารพื้นบ้านของชาวแบบว่า เวียดนาม อพยพมาอยู่ไทยเพิ่นก็เฮ็ดเลือดแปลงให้กินเนาะ <coughs> เลือดแปลงหมูก็จะเป็นมีเลือดแล้วก็จะมีน้ำน้ำซุปแล้วก็จะมีเครื่องในก็จะมี ตับ หัวใจหรือจะเป็นอันม้ามก็ได้พี่น้องเนาะมาก่อนอื่นเราก็ต้องบีบมะนาวลงไปใส่ก่อน อืม มักส้มก็บีบหลายมัก คันมักเผ็ดก็เอาบักพริกผงมาโรยเลยพี่น้องเด้อนี่ก่อนอื่นเราก็ต้องขอขาข้าวก่อนเพราะว่าเรากิน เลือดเนาะมื้อนี้เนาะ แซ่บแซ่บแซ่บมาซุ่มกันเลยพี่น้อง ผู้ใดเคยกินกันสิแบบว่าโอ้อยากกินเด้บ่ได้กินโดนเนาะพี่น้องเนาะอันนี้โดนๆกินเทื่อนี่เฮ็ดเองเด้เนี่ยเพิ่นเฮ็ดเอง เพิ่นเฮ็ดซุ่มกันหลายๆคน อืม นัว สิซดน้ำให้เบิ่ง สุดยอด เรากินแต่เลือดเนาะมื้อนี้เราบ่กินผัก เราสิกินลูกโดดแทน อืมน้องมาเริ่มมาซุ่มกัน เลือดแปง อืม กับลูกโดดใส่ สุดยอด ความนัว เฮ็ดแล้วเราเอาไปแช่ตู้เย็นให้เลือดมันเซ็ตโตเป็นก้อน แล้วก็เฮ็ดให้เลือดเราคงความ สดอยู่มันสิบ่ได้ เลือดจะบ่ได้เสีย อืม แซ่บเครื่องในเน้นๆเลยเฮ็ดเองเราใส่เครื่องในหลายๆพี่น้อง อืม เอาถั่วดินโรย เอาหอมโรยแล้วก็เอาตับ on top อืม เข้ากันดีกับลูกโดด บรรยากาศดีดีพี่น้องมื้อนี้ฝนบ่ตก โกนหนวดแล้วเด้อพี่น้องโกนหนวดแล้วเด้อ มีคนบอกว่า โอ้ยถ้าไม่โกนหนวดน่ะจะไม่ดูว่าซั่นเอ้าก็เลยแปลกเอ้าเอาโกนก็โกนซะนะ มา อืม มักไผมักมันเนาะ เราบ่อยากโกนนะก็บ่โกน แล้วแต่อารมณ์ อืม นัว ซดน้ำกินเลยพี่น้อง เพราะว่าเราปรุงเรียบร้อยแล้ว อืม กินเลย เตรียมลูกโดดไว้ อืม อื้อหือ แซ่บ แซ่บมากพี่น้อง เมนูนี้มีสรรพคุณเด้อ มีประโยชน์หลาย อาหารครบห้าหมู่เลย เพราะว่ามันปรุงสุกมาเรียบร้อยแล้ว เพียงแต่เลือดน่ะ เพิ่นมีกรรมวิธี วิธีของเพิ่นเฮ็ดน่ะ สะอาด อืม จวดจ๊าดมาก มักที่ตรงน้ำมันน่ะ นัวดี อืม อร่อย ผักแกล้มก็บ่มีพี่น้อง มันเบิด มา ขาข้าว แซ่บ สะใจดีพี่น้อง กินแบบของพวกนี้เราต้องขาคาวเนาะ คาวเดียวเบิด อืม เป็น เพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดเป็นกล่อง ใส่กล่องโฟมไว้ มันก็จั่งพอดีกิน เราเฮ็ดหลายหลายรวมกัน พูดถึงก็หากินยาก เฮ็ดเองก็ได้ ถ้าคนเฮ็ดเป็นเด้อพี่น้องเด้อ ต้องเฮ็ดสะอาด ถูกหลักอนามัย อืม มักไผมักมันเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่น เปิง เปิงบ้านไผบ้านมัน เพิ่นพาเรากินเราก็กิน อันใดเราเคยกินเราก็กิน อืม สีสันจัดจ้าน อืม อร่อย อืม นัวคัก เคยไปกินเลือดแปลงอยู่ลาวอยู่พี่น้อง เป็นเลือดแปลงเป็ด ไปลาวรอบนั้น อันนี้ของเราเป็นเลือดแปลงหมูนี่เอง แซ่บคนละแบบ อืม บ่คาวนะพี่น้องบ่คาว กินง่ายดี อืม อืม อิ่มละ กินไปครึ่งจาน อืม กินเบิดนี้พอดีเลย เอาละพี่น้องมื้อนี้กับพ่อสมีเนาะกับเมนูเลือดแปลงหมูเนาะแซ่บแซ่บพี่น้องบ่โดนๆกินเทื่อมันก็แซ่บเนาะ แบบนี้ทุกเช้าเพิ่นจะมาขายแบบแป้งสินะส่วนมากเพิ่นจะขายตลาดเช้าหรือว่าร้านประจำเนาะไปมื้อนี้ พอสมีเนาะพี่น้องขาข้าวก่อน โอ้ยมีแฮงมีแฮงซุ่มแซวพี่น้องซ้ำนี้เนาะมื้อนั้นเนาะมาซุ่มกับอันเลือดแปลงน้ำกันขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมปาไปแล้วเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าพอกันใหม่มื้อนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อบ๊ายบาย